โรงเรียนชุมชนบ้านชนบท ตั้งอยู่เลขที่ 39 หมู่ 4 ตำบลชนบท อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับปฐมวัย ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 ระดับประถมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารจัดการสถานศึกษาโดยการนำของท่านดร.บัญชายุทธไทยสงฆ์ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านชนบท และนางสาวเมธานันท์จันอ้น รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านชนบท โรงเรียนชุมชนบ้านชนบทมีบุคลากรทั้งสิ้น 28 ท่าน เป็นข้าราชการ 23 ท่าน ลูกจ้างประจำ 1 ท่าน ลูกจ้างชั่วคราว 4 ท่าน บริหารจัดการศึกษาภายใต้ชนบทโมเดลประกอบด้วย การนำเข้าข้อมูล นโยบายจุดเน้นต่างๆ ทั้งในระดับชาติ ต้นสังกัด สถานศึกษา โดยมีกระบวนการขั้นตอนวิธีการปฏิบัติ ตามชนบทโมเดลประกอบด้วย C. Child Centered เด็กเป็นศูนย์กลาง ยึดถือการพัฒนาเด็กเป็นหลัก H. High Quality Principal and Teacher การพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอนคุณภาพสูง O. Organization Development หมายถึงการพัฒนาและยกระดับองค์กรอย่างสร้างสรรค์ และให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งครู บุคลากร และผู้เรียน N. Network หมายถึงการสร้างเครือข่ายและการขยายเครือข่าย การเรียนรู้ร่วมกัน ในรูปแบบของการจัดการความรู้ Knowledge Management N. New Normal วิถีชีวิตใหม่ และการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสังคมปัจจุบัน A. Acknowledgement มอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบในการพัฒนาสถานศึกษา B. Belief หมายถึงการสร้างศรัทธาความเชื่อกับครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม O. Organization Self Assessment การประเมินผลร่วมกันเมื่อสิ้นสุดกระบวนการทั้งหมด T. Transparency การเปิดเผยข้อมูลสถานศึกษาสู่สาธารณะ Output ผลผลิต Student World Citizen ผู้เรียนคุณลักษณะพลโลก School Standard Knowledge Management โรงเรียนมาตรฐานสากล และเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ Teacher Professional ครูมืออาชีพ มีทักษะวิชาชีพ Executive Leadership ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ Parent Participation ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วม Outcome ผลลัพธ์ ผู้เรียนมีคุณลักษณะเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข การใช้ร่างต้นแบบนวัตกรรมคุณภาพ เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา PDCA เพื่อพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง บริบทโรงเรียนประชารัฐ ประกอบด้วย Plan Do Check Act 1. การวางเป้าหมาย จากมาตรฐานโรงเรียนประชารัฐ สู่การบูรณาการกับแนวทางการจัดการศึกษาของโรงเรียนมาตรฐานสากล ได้กำหนดเป้าหมายตามคุณลักษณะของโรงเรียนประชารัฐและรักษามาตรฐานสากลไว้ดังนี้ เป้าหมายด้านผู้เรียน World Citizen ผู้เรียนใฝ่เรียนรู้ มีความรู้ เป็นนักคิด มีความสามารถในการสื่อสารภาษาต่างประเทศ มีคุณธรรม จริยธรรม วินัย จรรยาบรรณ กล้าตัดสินใจ มีวุฒิภาวะ และมีวิจารณญาณ ด้านโรงเรียน World Class Standard โรงเรียนเป็นเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก ด้านครู Professional ครูมีทักษะวิชาชีพในการพัฒนาหลักสูตรและจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหาร Leadership ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ ยอมรับการเปลี่ยนแปลง มีทักษะการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน โครงสร้างพื้นฐาน บรรยากาศน่าอยู่ Livable Environment บรรยากาศของโรงเรียนร่มรื่น ห้องเรียน น่าเรียน น่าสอน เอื้อต่อการเรียนรู้ มีโครงสร้างพื้นฐานด้านกายภาพ สิ่งอำนวยความสะดวกมีคุณภาพ สภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้มีบรรยากาศอบอุ่นปลอดภัย ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วม Participation ให้การยอมรับเชื่อถือต่อคุณภาพของโรงเรียน ครู และผู้บริหาร เกิดความสนใจต่อการจัดการศึกษาของโรงเรียน ชุมชนมีความต้องการให้บุตรหลานเข้ารับการศึกษาและให้ความร่วมมือในการสนับสนุน การดำเนินการ จัดการศึกษาเสมือนเป็นเจ้าของโรงเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านชนบท จัดทำโครงการครอบคลุมองค์ประกอบสำคัญโดยแยกเป็น 4 กลุ่มงานดังนี้ 1. กลุ่มงานบริหารวิชาการ โครงการพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการตามหลักสูตรมาตรฐานสากล พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะพึงประสงค์ พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ โครงการพัฒนาระบบการบริหารงบประมาณ กลุ่มงานบริหารบุคคล โครงการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีสมรรถนะและมาตรฐานวิชาชีพ กลุ่มงานบริหารทั่วไป โครงการบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานตามหลักธรรมาภิบาล พัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และโครงการบริหารจัดการศึกษาตามนโยบายการพัฒนา ขั้นตอนการหาจุดเน้นสำคัญ จุดเน้นสำคัญในการดำเนินการคือ การยกระดับการจัดการศึกษาที่ทุกคนเป็นเจ้าของ และปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จ ประกอบด้วยคุณลักษณะ 3 ด้านคือ คุณลักษณะด้านโครงสร้างพื้นฐาน 2. การปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา และ 3. การปฏิบัติงานของครู การสร้างทีมงาน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนคือ ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม โรงเรียนชุมชนบ้านชนบทมีเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ที่เป็นระบบชัดเจนประกอบด้วย ผู้บริหารและคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน เครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรภายในและนอกสถานศึกษา คณะกรรมการสภานักเรียน ความเป็นเอกภาพ สร้างความเข้าใจที่ตรงกันคือ ผู้เรียนเป็นเป้าหมายแห่งการพัฒนา การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โรงเรียนชุมชนบ้านชนบทขับเคลื่อนการทำงานทุกเรื่องทุกด้านโดยใช้เทคนิค 5 รอ คือ ร่วมรู้ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมภาคภูมิใจ การประเมินผลโดยเน้นไปที่ผู้เรียน จัดทำเครื่องมือการประเมินที่มีมาตรฐาน ดำเนินการประเมินผลระดับห้องเรียน ใช้รูปแบบวิธีการที่หลากหลาย เช่น การทดสอบ การสังเกตพฤติกรรม การประเมินชิ้นงาน และดำเนินการประเมินผลภาพรวมของสถานศึกษา การประเมินสัมฤทธิ์ผล 1. การประเมินตนเองตามแนวทางการประเมินคุณภาพการศึกษา 2. การประเมินตนเองตามคุณลักษณะโรงเรียนประชารัฐ การนิเทศภายในประกอบด้วย การนิเทศเพื่อการแก้ไข เช่น การนิเทศเพื่อสะท้อนผลการจัดการเรียนการสอน 2. การนิเทศเพื่อป้องกัน เป็นการนิเทศ ประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงาน 3. การนิเทศเพื่อการสร้างสรรค์ เช่น การนิเทศพัฒนาการสอนแบบ Active Learning การประเมินการดำเนินการประกอบด้วย การประเมินผลการดำเนินโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี การประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนตามระดับการศึกษา การรายงานตนเอง จัดทำรายงานประจำปีครอบคลุมตัวชี้วัดตามมาตรฐานการศึกษา เสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เผยแพร่ต่อสาธารณชน การสะท้อนคิด เป็นการร่วมกันสะท้อนผลการประเมินตนเอง และร่วมกำหนดแนวทางการพัฒนา เพื่อให้การยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาขึ้น และเพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขการดำเนินการในปีการศึกษาต่อไป ความโปร่งใสตรวจสอบได้ มีการจัดทำเอกสารหลักฐาน สรุปรายงานผลการดำเนินงาน การใช้จ่ายงบประมาณในแต่ละโครงการกิจกรรม เป็นไปตามระเบียบของทางราชการ เป็นปัจจุบัน สามารถตรวจสอบวิเคราะห์และประเมินผลได้ การมุ่งมั่นรักษาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง เมื่อสิ้นปีการศึกษา ทางโรงเรียนจะมีการทบทวนภารกิจ ว่าภารกิจใดควรอยู่ต่อ ภารกิจใดควรยกเลิก และร่วมวางแผนจัดทำกิจกรรมต่างๆ ให้สอดรับกับบริบทหรือสถานการณ์ ทันต่อการเปลี่ยนแปลง รักษาความเป็นมาตรฐานสากล และต่อยอดจากพื้นฐานเดิม พัฒนาคุณภาพด้านต่างๆ ให้พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง การสร้างแรงจูงใจสู่สัมฤทธิ์ผล ให้ทุกคนร่วมกันกำหนดมาตรฐานภาพความสำเร็จในการทำงาน มีการกำหนดรางวัลหากดำเนินการได้บรรลุตามมาตรฐานหรือสูงกว่ามาตรฐาน ให้ความเคารพกันและกัน และรับฟังความคิดเห็น ให้ความไว้วางใจ สร้างมาตรการจูงใจด้านสิทธิประโยชน์ ให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการทำงาน เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในการช่วยเหลือสถานศึกษา